เอาล่ะ
เอาล่ะ
หกโมงสี่สิบสามคน
เรามาดูว่าเพื่อนจะมาตอนไหน
มันไม่ยอมหลับยอมนอนกันเว้ย
ไปจกแคปไหม
เอาดิปะ สักหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเหยียน เหยียน
ว่าไง
มีมีติมมาขอไอติมไปเดี๋ย
ไม่มีเพื่อน
ไม่กูจะตายแล้วขอหน่อยเพื่อน
ใช่หรอมันต้องกินตรงร้านไอติมนะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินร้านไอติมก็ได้เพื่อน
หรอ
ใช่เพื่อนขอหน่อยดิ
ไม่มีอะดิไอติมอะ
มาไม่เชื่อหรอกเร็วๆเพื่อนจะตายแล้ว
จะมีได้ยังไงไม่มีเอาข้าวไหมเอาข้าวไหม
อ่าอ่าเอาสองแท่งสองแท่งแท่งหนึ่งสองแท่งก็ได้
เอาข้าวไหม
ไม่แท่งหนึ่งขอแท่งหนึ่งได้ไหมมีไหม ถ้าถ้าโกหกไม่คุยกับเพื่อนแล้วนะถ้าถ้าโกหกอ่ะถ้ารู้ว่าโกหกอ่ะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋าใครกระเป๋าเปียกเหรอไปไปหนึ่งนะน้องเดี๋ยวไปหนึ่งน้องเรียกว่าเรียก
อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าให้ไอติมแล้วจะยังไงต่ออะอยากรู้เหมือนกันนะ อยากรู้เหมือนกัน
หนึ่งเก้าหกเพื่อนหนึ่งเก้าหกหก
หนึ่งเก้าหกหกหรอ
ใช่เพื่อนใช่ใช่
วานิลาปะ
เอาอะไรก็ได้เพื่อน
ใช่ไหมใช่วานิลาไหม
ใช่เพื่อนใช่ใช่
พิทาชิโอก็ได้ครับมีพิทาชิโอไหมครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าให้เรายังไงต่อ เรียบร้อยนะ
มีอีกแท่ง มีอีกแท่งมาเพื่อนแท่งเดียวไม่น่าพอเดี๋ยวต้องแบ่งให้คนในรถอีก
ใช่มีอันเดียวอะดิ หมดแล้ว ไปนี่ไหมไปร้านไปร้านไอติมไหมไปร้านไอติมไหมเดี๋ยวเช่ารถแบบว่าทำไอติมให้
เออมีให้แค่คนเดียวเองครับ
เอาสิ
เลยเอาไหม
เอาสิ
ได้ได้ได้เอาเอาดิ
ถ้างั้นไปเนี่ยแลนไอร้านไอติมใหม่ตรงแลนส้มอ่ะ
ได้ไปเด
โอเค
แลนส้ม
ไปสิ
ได้ก็ขับนำไปสิ
<laughs> ไอ้นี่รู้
ขับช้าๆนะ
เห็นร้านร้านไอติมนี่คือเช่าเท่าไหร่อ่ะ
ได้ได้ถ้างั้นขับตามมานะ
ไปกระดาษไหนร้านร้านติมก็อยู่กระดาษกลางไม่ใช่เหรอ
พันห้าพัน ไม่ขับตามมาสิขับตามมา
โอเคโอเค
<laughs> มา
ไอติมพันห้าหรอ
ใช่พี่ดิ่ง
แล้วถ้าไอติมขายต้องเสียเงินเท่าไหร่
<laughs> อะไรนะพี่
แล้วถ้าไอติมขายต้องเสียเงินเท่าไหร่
เสียแค่ร้อยหนึ่งพี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ขำอะไรวะ อะไรโดนเส้นเลย
ขับไปไหนเพื่อน
ไปเช่าร้านไอติม
โอ้อะไรของเพื่อนเนี่ยเร็วๆเพื่อนจะตายแล้ว
ไปเช่าร้านไอติม มาพี่ดิ้งแป๊บหนึ่งมาละฮึบ <coughs> ขำค้าง
คืออะไรคือเจอหนุ่มแล้วโดนเส้นเหรอ
ไม่ไปยังไงมันมีร้านไอติมพันห้านี่หนูพาไปเช่า
ตามนั้นละค่ะ อยากมีคนเช่าร้านไอติมซื้อไอติมให้บ้างจังเลยเว้ย
อืม
อยากมีเหมือนกันเว้ยไงดีว่า
โหแต่ก่อนพุดดิ้งคิมเขาออกจากฮอตแก ต้องเลือกเปล่าพี่ดิ้งแกไปเลือกเองหรือเปล่านี่อันนี้ที่เช่าร้านไอติม
หา
นี่
โอ้เพื่อนต้องรออีกนานปะเนี่ยเพื่อนไปซื้อได้ไหมเพื่อน
โอ้โหเพื่อนมันเต็มว่ะไปซื้อดีกว่าปะ
เออซื้อซื้อหน่อยเพื่อนซื้อหน่อย
น่าจะอยู่บนเขาโคเคนมีร้านหนึ่งน่ะ
โอ้ไม่เอาเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยเพื่อน
เอาเมื่อกี้ก็นี่ไงก็แบ่งกันกินสิเมื่อกี้ให้ไปหนึ่งอันน่ะ
อ่าเอาเอาไม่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 คือเมื่อกี้นี้หยินเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เปียกตามหยินหยินตามเปียกบ้าง
อ่ะฮะ
โอเคไหม
อ่ะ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 
โอเคตามตาม
ขอซ่อมรถก่อนได้ป้าแบบว่าแอร์มันออกอ่ะ
ไม่ได้ตามมา ตามมาเร็ว
เปียกคือเปียกจะรอหยินไม่ได้เลยหรือยังไงอ่ะ
เออรอแค่นี้รอไม่ได้หรอเพื่อน
รอรอได้ครับพี่รอได้ครับ
คือแบบว่าไม่รอเลยหรือไง
รอได้ครับรอเขากลับมาก็ยังรอได้เลยครับ
วาย
เดี๋ยวบอกน้องนวเนียให้นะ
แล้วเขากลับมาไหมคะ
ไม่พูดอะไรเพื่อนพูดเพื่อนอะไรเนี่ยตามมาเพื่อน
<laughs>
ไอ้นักหนาวะ
หยินว่ามันแกล้งไอ้เปียกอะถ้ามันทำน้ำเสียงโทนเนี้ยแสดงว่ามันแกล้ง
ไปไหนเอ่ย
<laughs> ไปไหน คือ คือ
เอารายินขับรถตามเด็กผู้ชายไม่ใช่เรื่องแย่
เนี่ยเพื่อนถึงแล้วเพื่อน
นี่
ขอนั่งลงบนรถนะเพราะว่าเป็นคนที่แบบขี้หนาวเพื่อน ข้างนอกอากาศข้างนอกมันหนาว
หยินซื้อติมเร็ว
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
มีไอติมซอสเสิร์ฟไหมครับซอสเสิร์ฟ
ซอสเสิร์ฟวานิลามีครับ
วานิลา ไอชีเสิร์ฟมีไหมครับชีเสิร์ฟ
ฮะ
ชีเสิร์ฟก็หนูเนี่ยแหละชีเสิร์ฟ
ใช่ครับพี่เบอร์ผม
อ่า
เอารสดีค่ะ
ผมผมเอา <laughs> ผมเอาสองแท่ง
รสดี
ใช่ใช่เอารสดีค่ะมีไหม
รสดีไม่มีเลยครับ
มันเค็มนะครับรสดีอะ
รสดีก็น่าจะเค็มครับพี่เป็นไต
งั้นเอารสเบนซ์ค่ะ
รสเด่นน่าจะอยู่ในร้านนะครับ
โอ้เพื่อนเร็วๆเพื่อนหิวแล้วเนี่ยไม่ไหวเนี่ยเพื่อน
ไม่เปียกก็ซื้อสิเปียกไม่ซื้อล่ะ
ซื้อให้หน่อยเพื่อนซื้อให้หน่อย
แท่งละห้าร้อยครับ
มีมีไอติมคาราเมลบีแคนไหมครับ
แท่งไหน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 ผมผมเอาเนี่ย
ซื้อหน่อยเพื่อน
คาราเมลวี
ผมเลขแปด
ซื้อซื้อแล้วกิน
แกน
หนึ่งสี่
ให้หน่อยเพื่อนซื้อแล้วกินให้หน่อยแล้ว
ใช่ครับ
ต้องถามเอว่ามีไหม
ผมเลขแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
คุณไอดีอะไร
ไอ ดี สี่เก้าเก้าครับผม
ผมเอาสองแท่งอ่ะ
เอาสองแท่ง
ไม่สิมันเป็นโคน สองโคนอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
เอาสองแท่งเขาจ่ายเงินมาแล้ว
สวัสดีตุ้งตุ้งทำอะไรลูก
เปียกเอารถอะไรเพื่อน
หนูเพิ่งมา
เอารถอะไรก็ได้เพื่อนสองแท่งเพื่อนสองแท่งแล้วแบ่งกับพี่ต้อยคนละแท่ง
โอเค
เออ
แล้วก็เอาเพิ่มอีก
เอา
อยู่ไหน
สองแท่ง
นี่ก็อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีเหรอเขามาเลี้ยงไอติมเหรอ
มีคาราเมลพีแคนไหมคะ
ใช่ใช่ครับพี่
อะไรนะครับ
ไม่เปียกเลี้ยงนี่
โคตรดีอ่ะ
มีคาราเมลพีแคนไหมคะ
มาเพื่อนเร็วๆเพื่อน
เปียกเลี้ยงนี่
คาราเมลวีแกน
คือรีบไป
ไม่มี
ค่ะหรือ
ไหนวะ
หนูมีรสวานิลาครับ
เปล่า
หิวเพื่อนมันร้อนร้อน
เออ
เอาเอาช็อกโกแลต
เนี่ย
ไม่เปียกใช้เวลาตรงนี้นานๆกว่า
ค่ะ
ช็อกโกแลตโอเคได้ครับ
นี้น้อง
ใช่ใช่ใช่
กี่แท่งดีครับ
เออมันให้ซึมซับบรรยากาศอะไรเงี้ย
เอาสองแท่งค่ะ
เพิ่มช็อกโกแลตอีกสองแท่ง
อุ๊ยเอา
หยินเลี้ยงช็อกโกแลตพี่บ้างดิ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็กิฟต์ให้พี่สาวอันหนึ่งแล้วก็ที่หยินอันหนึ่ง
พี่สาวกระเป๋าอะไรครับ
สองศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ ขอบคุณครับ
พี่สาวอยู่คนไอดีอะไรครับ
หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดแปดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดแปด
เอ้ยไอ้ผมยังไม่ได้เนี่ยเออ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
โหไอติมร้านพี่สาวน่าจะอร่อยนะคะคนนั้นเขากินเยอะมากเลยค่ะเขากินสามคนแล้วอ่ะ
เอเอกิฟให้พี่คนใส่หมวกสีดำคนนี้
คุณกลัวเขาเสียวฟันหรือเปล่าครับ
กระเป๋าอะไรครับ
เขากินสามคนแล้วอะค่ะ
กระเป๋าอะไรครับพี่
ได้ยังอ่ะเพื่อนหิวแล้วเนี่ยได้ยังเนี่ย
กินเยอะๆเดี๋ยวเสียวฟันนะไอติม
เป่าอะไรเปียก
พี่ครับ
กระเป๋าหนึ่งเก้าหกหกสองอันนะเพื่อน
หนึ่งเก้าหกหกสองอันครับ
กระเป๋าแปดหนึ่งสี่ครับสองอันนะครับอย่าลืม
อีกอันเพื่อนอีกอัน
นี่ไงรอพี่เขาทำให้น่ะ
ได้เพื่อนได้สุดท้ายนะเพื่อน จะจะได้กิน อยากให้หยินกิฟได้ไหมอ่ะ
อันนี้จ่ายมากี่แท่งแล้วอ่ะจ่ายมาแท่งสองแท่ง
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
หนึ่งห้า
ใช่ไหม
ใช่ครับผมของผมผมใช้แค่สอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เดี๋ยวผมเคลียร์ยอดให้ครับไม่เป็นไรพี่ชายเดี๋ยวผมเคลียร์ยอดเท่าไหร่ทั้งหมด
เออเออเออ
หนึ่งห้าเลยนะครับ
หนึ่งห้าเจ็ดแปดค่ะ
กระเป๋าหนึ่งเก้าหกเพื่อน
คือ
เอากิฟมาดิเพื่อนเหลือแท่งสุดท้ายไง
แม่ค้ามือ แม่ค้ามือใหม่จำไม่ได้เลยว่ากี่
กินเยอะเนาะ
เท่าไหร่ครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
แปดหนึ่งสี่ครับแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
เดี๋ยวผมให้ไปสักประมาณหมื่นหนึ่งพอไหมครับหมื่นหนึ่ง
โหถ้าพี่
อ่ะสองหมื่นก็ได้ครับคนละหมื่นเล็กแล้วครับ
อุ้ยทำไมใจดีจังเลยขอบคุณครับ
กระเป๋าแล้วครับ
ไอ ดี สี่เก้าเก้าครับผม
นี่ครับผมคนละหมื่นเนาะ
เอาเอามัทฉะด้วยค่ะอันหนึ่งมัทฉะอันหนึ่ง
ดีดีดีสนับสนุนนะ
มัทฉะ
หนึ่งห้าเจ็ด
วัยรุ่นสร้างตัว
อันนึง
แปด
เจ็ดแปด
แป๊บนึงนะ
เป็นพวกวัยรุ่นสร้างตัวสนับสนุนเขาไว้ เขาได้นี่
แป๊บนึงนะครับเอกำลังทำให้
เหมือนเพื่อนพี่เขาจะไปแล้วนะคะพี่
จะไปแล้วเหรอเปียก
ไปไหมล่ะ เรากินไอติมอิ่มแล้วไงเดินทางต่อ
กระเป๋าอะไรนะคะ
เกียร์ที่เดี๋
หนึ่งห้าเจ็ดแปดครับ
อ่าได้รอได้รอได้
ยวมาละลายมันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ยคุณหัวทอง
คะ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ พุดดิ้งค่ะพุดดิ้ง
พุดดิ้งนี่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะแต่ว่าเป็นขนมหวานญี่ปุ่นนะ
พี่ดิ้ง
ที่คุณเคยดูไหมที่ที่แบบคนแก่เขาจะตบเวลาแบบ
คะอะไรนะคะ
ฮะ
พุดดิ้งอ่ะ
ค่ะ
ตบสายตาลอ่ะ
ฮะ
คุณเคยกินไหมพุดดิ้งอ่ะ
เคยกินค่ะเคยกิน
เออมันต้องคว่ำถ้วยลงแล้วแล้วเขาต้องแบบว่าตบลง
แล้วมันก็จะดึงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะเป็นดึงๆอ่ะ
อ่า
ดีลาบชื่อของหวาน
งงว่ะ หยินงงหรือพี่เขางงวะ
ตามนั้นละค่ะ เฮ้ย
อย่างนี้เราให้ไอติมไปแล้วก็คือจบแล้วปะ
จบเรื่องจบเราผู้ชายเขาไม่ได้หวังอะไรจากเราหรอกมันหวังแค่แบบว่า
เขาแค่อยากกินไอติมเหรอ
ถูกเขาอยากกินไอติม แค่นั้นแหละ
เศร้าเนาะอย่างนี้เศร้าเลยอะ
หยินเป็นสีผมกันปะ
ได้
หยินต้องใช้สีนี่บลอนด์ชมพู เดี๋ยวพี่จะไปใช้ผมบลอนด์คนเนี้ย
นี่อ่ะร้านทำผม
มันเยอะจังวะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
หยินให้ไปเพราะว่าหยินก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าเราให้ไอติมไปแล้วจะยังไงต่อ เพราะว่า ดูเขาทั้งวิ่งหนีเรา ทั้ง แบบว่า ไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบข้อความ เหมือนกับว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเรา คือความเป็นเพื่อนแกจะยังมีความเป็นเพื่อนให้เราอยู่ไหมอ่ะหญิงก็อยากรู้เหมือนกันว่าความเป็นเพื่อนจะมีให้กันไม่ได้เลยหรอ
อุ้ยเพราะผมนี่ทำสีนี้นะไม่เข้าเลยอ่ะ
หญิงอยากรู้เหมือนกัน
ไม่เข้าปะ
ว่าว่า
เพราะว่าพี่อยากได้ทรงนี้ไปลงอ่ะ
จุดประสงค์ของเขาคืออะไรอ่ะ
ตรงเนี้ย ควรปะหรือไม่ควร
ควรน่ารัก
หรอเพราะเป็นสีนี้มันแปลกเหรอ
ไม่แปลก น่ารัก มันเหมาะกับผิวขาวด้วย
ตามนั้นละค่ะน้องหยิน
เหมาะกับผิวขาว
จะบอกกับไอรินเจนปะ
อะไรนะ
มันจะบอกกับไอรินเจนปะ
เหมาะไอรินเจจะทำสีนี้เหรอ
ไอรินเจนสีนี้ บรอนซ์สว่างสาวตาฟ้า
ใช่ไงแบบว่าความเป็นเพื่อนเขาก็ไม่ได้มีให้เราไง
สาวตาฟ้าที่ไม่ใช่สาวตาไฟ
อาจจะความเป็นเพื่อนเขาก็ไม่ได้อยากเป็นกับเราด้วยไงเพราะเขาหนีเราตลอดเลยไม่ชอบทำให้ใครอึดอัดอะ
ไปไหนเอ่ยน้องหยิน
ขับรถเล่นขอบคุณซับจากน้องกนกวันนะคะ
ตามนั้นละค่ะ ฮัลโหลไปน้องไปไหนมาวะทำไมไม่มาธนาคารไม่กันได้แล้วเนี่ย
หนูเพิ่งมาพี่เลี่ยงหนูเข้านานแล้วแต่ว่าหนูเพิ่งเข้าวอล
ตามนั้น
วิเราจะไปจกแคปนี่
หนูทำธุระอยู่
ก็ตกแบบนี้